ลัคกี้มัมมัม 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 สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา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  โอ้ ชิมเบิ่งก่อน พิจารณาแต่ โอเค โอ้ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ เฮ็ดจั่งใด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเฮ็ดจั่งใด ขอเฮ็ดจั่งใด เหี่ยเต็มคางแล้ว ขอบคุณครับ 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 เฮ็ดจั่งใดลูก อิ่มแล้วบ่บาด โอ้ย คือกินหน่อยแท้ อิ่มแล้วหวา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ็ดจั่งใด ขอบคุณครับ แซ่บบ่เดี๋ยวนี้ แซ่บครับ โอ้ แซ่บครับ อ๋อ แซ่บครับ เอาอีกบ่ อิ่มแล้วบ่ เอาอีกบ่ แซ่บครับ เอาอีกบ่ เหี่ยอีกละ แซ่บบ่ลูก เอ้ย คือตรวจละเอียดแท้ แซ่บครับ โอ้ แซ่บครับ เอาอีก โอ้ แซ่บครับ เอาอีก แซ่บบ่ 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 เอาอีกบ่ แซ่บบ่ลูก ลัคกี้ อิ่มไป อิ่มไป อันนี้อะ อิ่มเลยเด้บัดนี้ อิ่มเลยบ่ เมื่อเนี่ยยามเพิ่นอิ่มแล้ว ยามเพิ่นอิ่มเฮ็ดจั่งใดก็บ่เอา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ย่านหลาย เป็นหยัง เมื่อกี้คือจั่งหิว คือจั่งขอแท้ เอ้ย อิ่มแล้วเป็นจั่งซี้ซะบ่บัดนี้นี่ เอาอิ่มแล้วแหม อาหารแหม อาหารแหม พุ้นน่ะ ยกตีนใส่พร้อม อาหารเด้อนี่แหม อ่ะ มามัม มามัม ฮะ เอาจักหน่อยนะ อีกจักคำนะเนี่ย อีกจักคำนะ ฮะ เอาอีกจักหน่อยนะ แล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดก็บ่เอา อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ ว่า บ่เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้ เอาจักหน่อยนะเร็ว จักหน่อยนะ โอ้ย เพิ่น น่ะ เพิ่นน่ะยกตีนใส่พร้อม บัดถ้าอิ่มแล้วแหม บัดถ้าอิ่มแล้วแหม ยกตีนใส่แม่พร้อม โอ้ คนนี่ เป็นตาซังแท้วะ เอาหน่อยเดียว หน่อยเดียวนึงนี่แหละ โอ้ <laughs> อิ่มแล้ว อิ่มคักแล้ว มากินหน่อยแท้ อิ่มอีหลีบ่ อิ่มอีหลีก็พอ แม่บ่กวนละ อิ่มอีหลีก็พอ บ่กวนละ บ่กวนละ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ